จำปาดะเป็นหนึ่งในผลไม้เศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดสตูล แต่เดิมนิยมปลูกไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือน ต่อมาได้มีการส่งเสริมให้ปลูกเชิงพาณิชย์มากขึ้น ด้วยรสชาติที่โดดเด่น จังหวัดสตูลจึงได้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนจำปาดะสตูล เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยของจังหวัดสตูล จำปาดะจึงกลายเป็นไม้ผลอัตลักษณ์ประจำถิ่นของจังหวัดสตูล สร้างชื่อเสียงและรายได้ให้เกษตรกรอย่างมาก จำปาดะเป็นไม้ผลที่ปลูกได้ตลอดทั้งปี แต่นิยมปลูกในช่วงต้นฤดูฝน เติบโตและทนต่อความแห้งแล้งได้ดี ให้ผลผลิตในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน โดยพื้นที่ปลูกจำปาดะในจังหวัดสตูล มีประมาณ 1,286 ไร่ สำหรับสายพันธุ์ที่มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมของผู้บริโภค คือ พันธุ์ขวัญสตูล ลักษณะผลเป็นรูปทรงกระบอก เมื่อสุกเต็มที่แล้ว หนามค่อนข้างเรียบ เปลือกบาง ยวงใหญ่ เนื้อหนา มีสีเหลืองส้ม เมล็ดเล็ก แกนยวงเล็ก เมื่อผ่าผลเพื่อบริโภค ยวงจะติดกับแกนออกมาเกือบทั้งหมด เนื้อแห้งไม่แฉะ รสชาติหวานพอดี มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ หลังจากผลสุกสามารถเก็บไว้ได้ 5-7 วัน โดยไม่ต้องใส่ตู้เย็น นอกจากการรับประทานแบบผลสดแล้ว ยังนิยมนำมาทอดเป็นขนม หรือแปรรูปเป็นเมนูขนมได้หลากหลาย เช่น เค้กจำปาดะ คุกกี้จำปาดะ ขนมหม้อแกงจำปาดะ เป็นต้น ด้วยกลิ่นของจำปาดะที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากผลไม้ชนิดอื่น ทำให้ชวนลิ้มลอง จึงสามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้แก่เกษตรกรในชุมชนได้เป็นอย่างดี จำปาดะสตูล ผลไม้อัตลักษณ์ประจำถิ่น มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ชวนลิ้มลอง เพิ่มมูลค่าด้วยสินค้า GI สร้างรายได้เสริมแก่ชุมชน